เขียนเลยค่ะ ทุกคนก็เขียนใส่กระดาษเอาเนาะ เช่น คุณอยากมียอดขายในการขายของออนไลน์เท่าไหร่ แล้วก็ต้องเชื่อนะว่าตัวเองจะได้ อย่างเช่นเราไปเรียนรู้กับครูบาอาจารย์คนสำเร็จ สมมติว่าเราอยากได้เงินล้านใช่ไหม ให้เราโปรแกรมจิตว่าฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน แล้วเราจะต้องหยุดบ่นเป็นเวลา 21 วัน แล้วก็ตั้งใจทำคลิปทำคอนเทนต์แบบนี้ แต่ที่ครูอะต้องการสวดคาถานี้ เพราะว่าครูต้องการใช้บารมีขอบารมีหลวงพ่อ เพื่อให้เราประสบความสำเร็จไวๆภายใน 21 วัน ด้วยความที่ทั้งมีปัญหาสุขภาพด้วยนะ ก็ไม่ประมาทก็อยากให้สุขภาพดีด้วยเนาะ เชื่อว่าการสะสมบุญให้ตัวเองมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงไวเท่านั้นนี่ค่ะ แล้วก็หายได้เนาะ แล้วบวกกับการที่วันหนึ่งเราต้อง ก็คือแบบมีหนี้อ่ะ ทุกคนคะเราถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีหนี้ใช่ไหมคะ ทุกคนตั้งจิตว่าขอให้ลูกขายสินค้าในสิ่งที่ลูกทำหรือวันเนี้ย คุณมาเจอเราใช่ไหมคุณอาจจะทำแค่งานประจำแต่หนูมีหนี้อย่างเงี้ยค่ะ หรือคุณทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่คุณมีหนี้แต่อยากหมดหนี้อ่ะคุณอาจจะไปขายสินค้าอะไรก็ได้เราจะแนะนำให้ หรือว่าจะมาขายสบู่ล้างหน้ากับหนูก็ได้ หนูเปิดรับตัวแทนนะจำนวนมากนะคะ ก็ที่แรกเราจะเอาแค่1,000คนทีเนี้ยเราไม่เอาน้อยแล้ว เราตั้งเป้าหมายใหม่ เราต้องการมียอดขายมากกว่า10 ล้านก้อนนะคะ ทุกคนขายสบู่ล้างหน้า ไม่รวมวางแผนที่จะขายครีมกับกันแดดด้วย ชื่อว่าครีมมะเขือเทศกับกันแดดใยไหม เราตั้งเป้าว่าไหนๆก็ทำแล้ว เราจะมียอดขายทั้งหมด1 ล้านชิ้นนะคะ ทั้ง3อย่างเนี่ย1 ล้านชิ้นเราเขียนไว้เราลืมค่ะจนถึงปีหน้านะนะ แต่ยอดขายรายวันเนี่ย เราตั้งเป้าว่าเราต้องการคน 1,000 คนในช่อง YouTube เนี่ย ที่มาขายสบู่ล้างหน้าสมมติว่าคุณขายได้ 1,000 ก้อนใช่ไหมคะ คุณก็จะได้กำไร 60,000 กว่าบาทค่ะนะเรทของเรามีเรทตั้งแต่เริ่มต้นในราคาคอร์สนี่มีความรู้ให้เรียน แล้วก็ทำหรือวันหนึ่งหากคุณเป็นลูกค้าอาจจะไม่ได้มาอยากมาขายของกับหนูเนาะอยากแค่มาซื้อสบู่ทับทิมไปใช้ แล้ววันหนึ่งถ้าหากหนูสามารถมีกำไรหลักล้านขึ้นไปนี่หนูจะเขียนเลยค่ะ เราก็เขียนเป้าหมาย 10% นั้นหนูจะพิมพ์สมุดธรรมะใช้เงินมากกว่า 50,000 บาท สมุดธรรมะ 1,000 เล่ม เงิน 50,000 เนี้ยหนูจะส่งสมุดธรรมะเนี่ยเล่มนี้ให้ลูกศิษย์หนูทุกคนเพื่อเอาไปสร้างตัวตนใน YouTube หรือเพจ Facebook ได้เลย แต่คุณต้องมาเรียนคอร์สฟรีกับเราก่อนนะ เรามีคอร์ส